คดีปริศนา สาม ตัวร้ายฆาตกรรมกล้าม ถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองแม่งยังเป็นเด็กยอดนักสืบจิ๋วโคตวย ความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้น สวัสดีครับผมเบจิต้าพบกันอีกแล้ววันนี้ สาม คดีร้ายคดีฆาตกรรมกล้ามกูพูดถูกปะอันนี้ผมขออ่านเลยนะครับจำไม่ได้จริงคดีปริศนา สาม ตัวร้ายฆาตกรรมกล้ามนะครับตามสภาพเลยนี่ ไม่มีโพยนะครับแล้วก็ไม่มีมือถือจะใช้แล้วด้วยวันนี้นะครับก็จะประสบการณ์ส่วนตัวผมเองที่เจอ สาม ผู้ร้ายนะครับที่ขัดขวางการมีกล้ามของผมอย่างแรกเนี่ยก็คือเล่นให้เหนื่อยแล้วจะมีกล้ามงงไหมครับเล่นฟิตเนสมันก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องมีกล้ามอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจจะดูขัดแย้งกันนะครับนี่ดูสภาพ นี่นะครับชายชุดดำ หรือเปล่าเย็ดแม่อยู่ไอ้เหี้ยคิดว่าปลาดุกร้องเพลงก่อนเตเรเตเรเต เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นดีๆดิ ทำอย่างนี้นี่ เย็นแม่ตีกันด้วยเออลุกๆเอามึงไปเล่นท่า overhead press ไอ้สัตว์เร็วนี่คือถุงน่องนะครับเหลือใช้นะเข้าไปเลย overhead press นะครับนี่เราเล่นกล้ามเนื้อไหล่นะอ่ะนี่ อ่ะเล่นได้ไหมโอ้โหติดอีกเอาเล่นไปเถอะ เอาเล่นไป เออไปเอาวาง ชิวๆนะครับอ่ะนี่ถามว่ารู้สึกเหนื่อยมากไหม
ก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยนะปกติใช่ไหม
ปกติครับ
อ่ะ หายเหนื่อยแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยการทำงานครับมันเป็นกล้ามเนื้อไหล่นะครับถ้า overhead press คราวนี้กูจะให้มึงทำงานด้วยกล้ามเนื้อไหล่บ้างมึงเชียร์บอลดิ เอาเชียร์เชียร์ให้มันกว่านี้ เชียร์แบบลิเวอร์พูลแม่งได้แชมป์ครั้งแรกในชีวิตแม่งอ่ะเออมึงเชียร์ไปมึงเชียร์ไปเชียร์ไป ประมาณนาทีนึงอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวกูกอภาพเชียร์ไปเรื่อย
ยกไม่ไหวแล้ว
ๆยกไหวมึงอย่าเวอร์ไอ้สัตว์
โอ้
เร็วๆเป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
สั่นเลยเหนื่อยเหนื่อย
มึงคิดว่าจะได้กล้ามไหล่ไหม
หน้ามืด
ก็อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับการออกกำลังกายที่ดีในการจะสร้างกล้ามนะครับไม่ใช่ในความฟิตอะไรเนี่ยเพื่อนๆนะครับต้องมีแรงต้านถ้าเพื่อนๆยกมือเชียร์อย่างเงี้ยแบบแม่งนะครับอาจจะไม่ได้กล้ามนะครับถามว่าลดน้ำหนักได้ไหมลดได้นะเพราะมันเผาผลาญแคลอรี่เหนื่อยแต่ถ้าจะสร้างกล้ามเนี่ยคุณจะต้องมีนี่แบบแรงต้านที่ดีนะครับเมื่อคุณมีแรงต้านที่ดีเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อของคุณมันก็จะพัฒนานั่นเองและถ้าออกไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างผมนะครับอันนี้มันดูเหมือนจะหนักนะครับมันดูไม่หนักมากเท่าไหร่แปดโลนะครับอย่างนี้เนี่ยผมมาเล่นไหล่นะครับอันนี้มันไม่ได้ไหล่สำหรับผมแล้วนะครับเพราะว่ามันเบาเกินไปนะครับเพื่อนๆเล่นไประยะหนึ่งเนี่ยแรงต้านนะครับต้องพัฒนาเรื่อยๆ performance เลยสำคัญนะครับอย่างที่คอยแนะนำไปว่าต้องพัฒนาเลเวลตัวเองไปเรื่อยๆกล้ามมาแน่นอนตัวร้ายข้อที่สองนั่นก็คือกลัวโซเดียมนะครับหรือกลัวเกลือความเค็มต่างๆมากมายนี่แหละไม่ได้สปอนเซอร์เหี้ยอะไรนะครับแดกไปอย่างเงี้ยสภาพนะครับ ร้อนนะครับดูสามชั้นไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนชั้นที่สองชั้นที่สาม
อืมดูอืมกูไปคั้นเป็นน้ำส้มเลยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคือน้ำที่ออกเนี่ยเหงื่อพวกนี้นะครับมันไหลมาพร้อมกับโซเดียมในร่างกายเรานะครับโซเดียมที่ intake ต่อวันที่ทุกคนกินได้เนี่ยประมาณ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย นะครับแล้วแต่ร่างกายคนเลยส่วนข้อนี้นะครับผมหมายเหตุไว้ก่อนเลยใครที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงนะครับหรือว่าเป็นโรคไตนะครับอย่าหาทำนะครับอันนี้กินปริมาณน้อยที่หมอแนะนำเพียงพอแล้วนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเวลาออกกำลังกายนะครับโซเดียมขาดเนี่ยอ๋อนะครับบางทีตะคริวกินนะครับแบบตัวร้ายของผมนะครับแม่งบางทีเล่นอยู่มันก็ตะคริวแดกนะครับแม่งขาดโซเดียมนะครับพอกินโซเดียมเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอย่าไปกลัวว่ากินโซเดียมแล้วอ้วนนะครับน้ำหนักไม่ลดนู่นนี่นะครับที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นน้ำนะครับถ่ายออกปัสสาวะออกก็น้ำหนักลงนะครับวันวันนึงเนี่ยหนึ่งถึงสองโลเป็นเรื่องปกติเลยอย่าไปคิดมากรู้อยู่นะอาหารไทยทุกวันนี้นะไปสั่งเจ้าไหนก็ใส่ผงชูรสหรือใส่เกลือนะครับปกติเลยกินกันนะครับ สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน รู้จักไหมโคนัน
ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้จัก
สุดยอดนักสืบโคนันไขปริศนาว่าท้องเสียเพราะอะไรอ๋อไม่ใช่ล้อเล่นเดี๋ยวป้าเขาเกลียดป้าคนนี้เขาผมอุดหนุนเขาทุกวันเลยนะครับก่อนเล่นฟิตเนส
แล้วกางเกงขาสั้นนี่นะ
มันต้องตามพบไงโคนันเขาใส่อย่างนี้
เหรอ
ใช่เป็นยอดนักสืบจะเป็นปกตินะครับถ้าไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยก็ค่อยๆลดแต่ถ้าออกกำลังกายแบบผมนะครับหรือว่าคนอื่นที่ผมรู้จักเนี่ยทั่วไปนะครับพวกนี้กินเค็มมากกว่าผมอีกนะครับเพื่อใช้ในการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น power lifting นะครับกินนะครับแม่งปลาไปที สี่พัน ห้าพัน ส่วนตัวผมเองกินประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน อ่ะเรามาข้อสี่กันนะครับข้อสี่เนี่ยเสี่ยงมากเลยนะครับที่ผมพูดเนี่ยคือไม่รู้จะโดนฟ้องหรือเปล่านะครับตามสภาพเลยโภชนาการอาหารไทยเนี่ยเวลาเพื่อนๆเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับเวลาเพื่อนๆเห็นโภชนาการมันสามารถมากเกินกว่าที่กำหนดได้หรือน้อยเกินกว่าที่กำหนดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงนะครับแปลง่ายๆคือสมมติบอกว่าได้โปรตีนสิบกรัมนะครับมันสามารถเหลือเจ็ดกรัมก็ได้แล้วก็ขายได้นะครับมันก็ไม่ตรงปกนะครับก็คือโปรตีนได้น้อยกว่าที่ต้องการหรือไขมันนะครับมันบอกว่าได้สิบกรัมใช่ไหมกินไปกินมานะครับในนั้นนะสิบสามกรัมขึ้นไปอีกเนี่ยก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับและส่วนมากเนี่ยเขาไม่ค่อยอะไรมากหรอกครับโอ้โหแม่งเขียนโปรตีนนะครับบางทีเขียนเวอร์เวอร์นะครับทำเองยังไม่ถึงเลยนะครับแล้วให้มานะโอ้โห เล็กกว่าสมองกูอีก มาเรื่องสุดท้ายกันนะครับเรื่องสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือเรื่องการนอนการนอนเนี่ยเพื่อนๆเห็นใน commercial นะครับในโฆษณาต่างๆว่าคนคนนี้เล่นฟิตเนสนอนห้าชั่วโมงเองนะครับทำงานอยู่กับครอบครัวนู่นนี่กินอาหารคลีน
<clears throat> So I do two thousand two hundred twenty-two push-ups
Every day.
Every day, except for Saturday and Sunday.
อ่ะโอเคอยู่กับครอบครัวกินอาหารคลีนอันนี้ให้อภัยแต่เรื่องนอนเนี่ยนอนสะสมกันห้าชั่วโมงนะครับผมถ่ายคลิปว่าผมนอนห้าชั่วโมงตื่นมาเล่นฟิตเนสดูดีตัดต่อมาสวยหรูทุกคนเชื่อหมดนะครับแต่หลังกล้องเนี่ยนานๆเข้านะครับการนอนห้าชั่วโมงไม่เพียงพอต่อร่างกายนะครับคนที่ออกกำลังกายใช้แรงงานมากกว่าต้องการพักผ่อนมากกว่าฟื้นฟูมากกว่าลองทำสะสมมาอย่างเงี้ยในระยะยาวนะครับทำได้ไม่เกินอ่ะ สองสาม อาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวก็จะซีมองเท่งเถงทึงนะครับนี่ประสบการณ์ตรงจากคนทำงานโรงแรมนะครับอดหลับอดนอนมาเองยังไงมีคลิปที่เคยพูดไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนอน full steam นะครับไปดูกันได้ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ตามที่เพื่อนๆได้ request เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอูซุยนะครับหรือเอเลนเนี่ยมาแน่นอนนะครับรออีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมต้องไปฟาร์มเงินในชีวิตจริงก่อนนะครับจะตายหาแล้วสภาพนะครับหมาที่บ้านก็อายุ สิบสี่ สิบห้า ปีนะครับตอนนี้ก็จะตายหามาเจ้าของเหมือนกันนะครับแล้วเจอคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้ สวัสดีครับ โปรตีนสัตว์
หลังนั้นเลยครับ อุ้ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนให้เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้น้องมันเช็คของก่อนครับ